ผมกับคุณชาตรีอยู่ค่ายเดียวกัน คือว่าคำสอนครูสอนผมกับคุณชาตรีไม่แตกต่างกันคือเหมือนกันทุกอย่าง คือถ้าพูดไปเล่าไปก็เหมือนเรื่องครูกับผมก่อนจะมาเปิดมาเปิดค่ายมวยผมได้ฝันหนึ่งครูว่าครูมาหาว่าแฮกเปิดค่ายมวยนะ ก่อนคุณชาตรีทำวันแชมเปี้ยนชิพและผมก็ไม่นึกว่าผมเปิดประมาณสองปีกว่าคุณชาตรีก็มาเปิดมาทำวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็มามาคือช่วยมวยรากหญ้าผมครับมันมาต่อยอดผมอีกด้านหนึ่งครับผม ครูบอกตลอดว่าการที่จะเป็นนักมวยให้เอาให้เอาให้ให้เก่งต้องรู้จักวินัยต้องเป็นคนดีอย่าไปติดบุหรี่อย่าไปติดเหล้าถ้าติดพวกแบบนี้คือจะทำให้คือร่างกายเราไม่ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงต่อยไปก็ไม่มีวันเก่งไม่วันไม่มีวันดังครับผมครับผมว่าคำพูดครูเนี่ยต่อยอดให้คุณชาตรีมากครับผม คนไทยทุกคนน่าจะภูมิใจผมครับเพราะผมว่าถ้าบอสชาตรีไม่มาทำวันแชมเปี้ยนชิพผมว่านักมวยที่เก่งๆอ่ะ ต่อยได้ค่าตัวไม่กี่หมื่นเดือนต่อยละครั้งหนึ่งจะมาเลี้ยงครอบครัวจนจะยากแต่พอบอสมาทำปั๊บคือสามารถต่อยอดให้กับนักมวยที่เก่งๆที่จะไปต่อระดับโลก คือสามารถมาเลี้ยงครอบครัวได้คือว่าต่อยไฟต์นึงคือว่ามันคุ้มครับผมดีใจที่บอสชาตรีทำครับผมครับ ผมต้องขอบคุณพี่ชาตรีมากครับผมครับที่ช่วยผลักดันมวยไทยที่เด็กด้อยโอกาสต่างจังหวัดครับผมครับถ้าไม่มีพี่ชาตรีช่วยผลักดันผมว่ามวยไทยรากหญ้าคงโอกาสจะสูญพันธุ์ครับผมครับครับโอกาสแน่นอนครับผมครับ
ถ้าเกิดอยู่ช่วยคนได้อยู่ต้องช่วยเต็มที่ ถ้าเกิดมีโอกาส และพอดีผมรู้สึกว่าโชคดี เอ่อที่หนีหนีความจนแล้วก็มีโอกาสอย่างนี้ให้ให้ ช่วยทุกคนช่วยนักมวยเอ่อของเราทั่วประเทศ ตอนนี้เขาเป็นหัวหน้าค่ายนะเขาจะช่วย เอ่อเด็กๆด้วยมันไปเรื่อยๆไง ได้โบนัสกี่ครั้งแล้ว <laughs> สี่ครั้งด้วยต่อยมันมันมันทุกไฟต์มัน โอ้อร่อยมาก อร่อยมากอาหารใต้มันสุดยอดจริงๆ กินหมดเลย <laughs> กินคนเดียว กินคนเดียวหมดเลย ขอบคุณทุกคนทุกคนที่มารับไออย่างนี้แบบ ดีใจในหัวใจขอบคุณมากขอบคุณมากที่ที่ให้ให้โอกาสกินอาหารใต้อย่างนี้อร่อยมากอร่อยมากขอบคุณมาก